ครับ สวัสดีครับ Extern ณัฐพัฒน์นะครับ วันนี้จะมา present ใน Scenario แปด ครับ เรื่องของ Hand Antiseptic ครับผม ก็คือเอ่อจากตัว Scenario ที่อาจารย์ให้มานะครับ จะมาสามารถสรุปมาได้ สาม อย่างครับ ก็มีเรื่องของชนิด antiseptic ครับอ่าระยะเวลาแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้เพิ่มเติมนะครับเอ่อชนิดเนี่ยก็มี alcohol with additional antiseptic aqueous ครับนะครับ ตัวอย่างก็คือเรื่อง chlorhexidine gluconate กับ povidone iodine ครับ duration เนี่ยก็คือจะมี สอง นาที สาม นาทีหรือมากกว่านั้นครับ เรื่องอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีเรื่องของ nail pick nail pick แล้วก็ brush ครับผมที่ใช้ทำความสะอาดครับผม แล้วก็ evidence paper ที่หามาครับ อันแรกเป็นเอ่อเรื่องของ antiseptic effect ครับ เทียบของตัว povidone iodine chlorhexidine ครับ แล้วก็ waterless hand rub นะครับ เป็น randomized control trial ครับผมก็จะจะได้ผลว่าตัว conventional chlorhexidine เนี่ยจะเป็น standard ที่แนะนำให้ใช้ในตัว perioperative hand antisepsis ครับ แต่ว่าจะมีทางเลือกก็คือ waterless hand rub เนี่ยสามารถใช้ถ้าสมมติว่าสามารถ afford ในเรื่องของราคาได้ครับผม ต่อไปก็คือเป็น paper ที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ chlorhexidine กับไอโอดีนก่อนทำ surgery ครับ ก็คือได้ได้ว่าเอ่อเรื่องของการ reduce bacterial นะครับ สามารถทำได้พอๆกัน แต่ว่า effect ของ chlorhexidine เนี่ยจะชัดเจนกว่า แล้วก็อยู่ได้นานกว่าครับผม แล้วก็ต่อไปก็คือเป็น paper เรื่อง chlorhexidine เทียบกับ povidone iodine ครับผมก็คือ chlorhexidine เนี่ยครับในเรื่องของการ clear skin ครับผมจะเอ่อดีกว่าตัว povidone iodine ครับในเรื่องของการ prevent surgical site infection ครับผม อันต่อไปเป็นเรื่องของ impact เอ่อ method แล้วก็ duration ที่ใช้นะครับผมเป็น randomized control trial เหมือนกันครับ ก็คือได้ผลว่าตัวถ้าเราใช้ brush เนี่ยในการทำความสะอาดมือเนี่ยครับทำมือ scrub มือเนี่ยจะเพิ่มมีโอกาสที่จะเพิ่มเอ่อแบคทีเรียในมือได้ครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยหนึ่งนาทีกับ สอง นาทีเนี่ยไม่ได้ต่างกันในการลดแบคทีเรียที่อยู่บนมือครับผม ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของการใช้ nail brush แล้วก็ nail pick ครับผม ก็คือเป็น randomized trial ครับ ก็คือบอกว่าไม่ไม่ได้ลดแบคทีเรียจำนวนแบคทีเรียครับ แล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือเพิ่มเติมครับผม ครับ สรุปวิธีที่ควรใช้ครับ ก็คือเอ่อตัวชนิดเนี่ยก็คือ chlorhexidine gluconate นะครับ จะเป็นอะไรที่แนะนำครับผม แต่ว่าจะมีทางเลือกก็คือตัว waterless hand rub ครับ ที่สามารถใช้ได้ถ้าสมมติว่าสามารถ afford เรื่องราคาได้ครับ duration เนี่ยก็คือประสิทธิภาพไม่ได้ส่งไม่ได้อ่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลาครับผม อุปกรณ์เนี่ยก็คือไม่ได้จำเป็นนะครับ แล้วก็อีกคำถามก็คือตัว โควิด สิบเก้า pandemic ครับกับเรื่องของ hand antiseptic ครับผม ก็คือ paper ที่หามาคือเป็น how has the โควิด สิบเก้า pandemic affect อ่า G I surgery ครับ แล้วก็เรื่องของ surgical infection ก็คือบอกว่าเป็น positive impact ครับในเรื่องของ G I surgery กับ surgical infection ครับเพราะว่าเอ่อเนื่องจากเอ่อ pandemic ของ โควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่ม awareness เอ่อให้กับ healthcare staff ครับ แล้วก็ลดระยะเวลาที่คนไข้อยู่ในโรงพยาบาลครับ แล้วก็ลด infectious complication ได้ครับผม ขอบคุณครับ